กัน ถ้าปิตาปอนตาลองตากันยาปิดยาปองยาลองปิดตู้ตังเกาจันแม่เกลื่อนแม่กายตะเกียนไปนางกระรางอิตังยีอิติปิโสปะกวานาโมปิตุดพระธรรมะส ทาวันนั้นพระเจ้า ได้กวากศาสนาบ้านสวนไรนาท่านเอาใจสอยเข้าบัดเข้าพลี ทุกสิ่งใจที่แต่งไหวครบครันวันนี้และนะตัวกาก็ชื่นก็ชื่นตานมาในสมุนไพร สมุนคว้าก็ชื่นตานมาช่วยตกช่วยแต่งถูกเทียนมากพลูทุกสิ่งมีอยู่ มิได้ระแวงท่านยอมจำนานเคยตกเคยแต่งทุกคนทุกแห่งแต่ก่อนสืบมา ส่วนตัวข้าน้อยยังไม่รู้